อันนี้เป็นกิ่งนะฮะเขาเรียกกิ่งนเรศวร
ครับ
หรือกิ่งพระองค์ดำ
อืม ครับ
นะฮะสร้างปี 2542 จำนวนการสร้าง
ครับ
4,900 กว่าองค์
นี่นะ
ครับพระพิชัยกุคลองตะเคียนอยุธยา
ครับ อืมครับ
อันนี้จะหายากเรียกพระพิชัยครับพระพิชัยสองหน้ามันจะมีปิดตาสองหน้า
อ๋อ อืมอืม
นะฮะส่วนองค์นี้จะเป็นองค์พระพุทธด้านหน้าและข้างหลังจะเป็นพระปิดตาครับนี่จะเป็นพระปิดตาครับ
ครับ อ๋อ ครับเดี๋ยวจะพามาชมพระกิ่งนะครับแล้วก็มี พระ ที่หายาก อีกรุ่นหนึ่งนะครับ
ใช่
เดี๋ยวไปชมพร้อมกันนะครับ ว่าทางร้านเหน่งแอนแนกจะให้เราชมเป็นพระกิ่งแบบไหนนะครับแล้วก็มีพระอีกรุ่นนะที่หายากมากเลยนะครับ ขอชมหน่อยครับ
มาเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ นี่ครับเหน่งแอนแนกนะครับ
ครับสวัสดีครับ FC นะครับ อันนี้เป็นกิ่งนะฮะเขาเรียกกิ่งนเรศวร
ครับ
หรือกิ่งพระองค์ดำ
อืม ครับ
นะฮะสร้างปี 2542 จำนวนการสร้าง
ครับ
4,900 กว่าองค์
นี่นะ
ครับเป็นพระกิ่งที่สร้าง ถวาย
ครับ
ถวายสมเด็จพระนเรศวรท่านนะฮะ
ครับ
อันนี้ถือว่า หาไม่ง่ายแล้วครับเดี๋ยวนี้หาไม่ง่ายแล้วครับเริ่มหายากขึ้นเรื่อยๆเป็นกิ่งพระนเรศวรคือพูดง่ายว่าสมเด็จพระนเรศวรเราใครก็รู้นะ
อืม ครับ ครับ ครับ
ว่าท่านได้สร้างอะไรไว้มากมายให้พวกเรา
ครับ
เนี่ยครับ
โอ้สวยงาม
ถ้าเป็นปี 07 นี่แพงมากนะ
อืมครับ
เป็นปี 07 พวกปี 0 กว่าเนี่ย
ครับ
ถือว่าแพงรุ่นแรกๆนี่กิ่งนเรศวรนี่ถือว่าแพงมากเขาเรียกนเรศวรกิ่งหน้าวังจันทร์พวกอะไรพวกนี้จะแพงครับ
อืม อ๋อเนี่ยนะ ครับ
จะแพงแต่อันนี้ก็ถือว่ามีราคา
โอ้
กวบๆราคาพี่น้องได้เพราะว่าพระถือว่ารุ่นนี้ก็ยังไม่แพง
กบกบ ครับ ครับ
ปี24ไอ้2542ถือว่ายังไม่แพงครับ
ทางร้านเปิดให้บูชาองค์เท่าไหร่ครับเนี่ย
องค์นี้นะองค์นี้
ครับ
ผมเปิดให้บูชา 9,500 9,500 นี่ถือว่าถูกนะครับถือว่าไม่แพง
9,500 นะ มาชมที่ร้านได้นะ
มาชมได้เลยครับที่ร้านได้เลยครับ
ครับนี่นะครับ
ยินดีเลยครับ
ครับ
นะครับต่อมา
ครับ
อีกองค์หนึ่งนะอันนี้จะเป็นพระเก่าครับอันนี้จะเป็นพระเก่า อันนี้ก็เรียกพระพิชัย
อืม
พระพิชัยกุคลองตะเคียนอยุธยา
ครับ อืมครับ
อันนี้จะหายาก
ครับ
ถามว่าตัวจริงหาได้ง่ายๆไหมถามว่าก็มีเจออยู่แต่ตัวจริงๆแท้ๆเนี่ยไม่ได้ง่ายๆนะครับพูดถึงอะ
ครับ ครับ
เนี่ยครับเขาเรียกพระพิชัยครับพระพิชัยสองหน้ามันจะมีปิดตาสองหน้า
อ๋อ อืมอืม
นะฮะส่วนองค์นี้จะเป็นองค์พระพุทธด้านหน้าและข้างหลังจะเป็นพระปิดตาครับนี่จะเป็นพระปิดตาครับเป็นพระปิดตา
ครับ อ๋อ ก็เลยเป็นที่มา
หลายหลายร้อยปีนะสร้างเนี่ยกู่คลองตะเคียนนี้ถ้าสายร้อยปีเมื่อสมัยก่อนนะ
อ๋อ ครับ ครับ
พระแบบนี้นะครับเนื้อแบบนี้นะครับ เขาเอาสมเด็จวัดระฆังมาแลกนะสมัยรุ่นคุณปู่คุณตาเราสมัยก่อนนะ
อ๋อครับ ครับ
สมัยรุ่นนั้นนะเขาไม่ได้สนใจนะว่าเป็นสมเด็จวัดระฆังเป็นพระอะไรแต่ตอนนั้นเขานิยมกันมาก
อืม
ความนิยมเนี่ยคือกิ่งกองตะเคียนเนี่ย พูดง่ายๆต้องใช้สมเด็จวัดระฆังแรกนะสมัยก่อนเนี่ย
พุทธคุณเด่นทางด้านไหนอะพี่
โอ้โหเรื่องเหนียวอย่างนี้เลย
เนอะ
เรื่องเหนียวนี่ยกให้อันดับหนึ่งเลย
อืม
แล้วมีจานมาเต็มสูบเลยจานทั้งองค์เลยด้วย
ครับ
คือพระพวกนี้เป็นพระเหนียวอยู่แล้วในสมัยยุคนั้นน่ะ
ก็คือนักรบอะเนาะ
นักรบเลยอ่ะพระแบบนักสู้นักรบเลยครับใช่ครับใช่ใช่ใช่เนี่ยครับ
ต้องพกพา ครับ นี่ เป็นของที่หายากอะเนาะเป็นของที่แบบ
ใช่ครับ พิมพ์นี้จะเจอน้อยส่วนมากจะไปเจอกับเป็นพระปิดตาสองหน้ามากกว่าแต่ถ้าเป็นพิมพ์พระพุทธเนี่ยแล้วข้างหลังเป็นพระปิดตานี่จะเจอน้อยจะเจอน้อยกว่าอย่างองค์เนี้ยอย่างองค์นี้ผมเจอมาผมก็ซื้อมาก็ไม่ได้ถูกนะแต่ก็ขายกันเอาบางๆเอาบวกๆกันไปแบ่งกันไปใช้อย่างเงี้ยครับก็อยู่ที่12,000อันนี้ครับ
ครับ อืม ด้านหลังเป็นพระปิดตา เจอน้อย อืม อืม ครับ ครับ นี่นะ
เนี่ย12,000ครับอันนี้อยู่ที่ 12,000
ตรงนี้ครับ เพราะว่าสภาพก็ยังสมบูรณ์
สมบูรณ์เลยครับแขวนได้เลยครับเรื่องเหนียวผมรับประกันให้เลย
สวยงาม ครับนี่
แท้รับประกันตลอดชีพครับไม่ต้องห่วงร้านผมรับประกันให้ตลอดชีพทุกชิ้นทุกองค์
ถ้าลูกค้าอยากจะมาชมที่ร้านมาชมได้ที่ร้านที่ไหนครับ
ครับผม มาได้เลยครับที่พันทิพย์บางกะปิชั้น3ได้เลยครับยินดีเลยครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ครับ
0805915626
ครับ
หรือ 0874743262 ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ
ครับ
มาเลยครับมายินดีมาดูได้เลยครับพระ
นี่นะครับก็ เป็นพระเครื่องอีกรุ่นหนึ่งครับที่ทางร้านเหน่งเอ็นเน็ก
ใช่ครับ เนี่ยครับ
นำมาให้ท่านผู้ชมได้ชมและศึกษานะครับแล้วก็เปิดให้บูชานะครับ
ใช่ ใช่ครับ เปิดให้บูชาครับ
ท่านใดที่ชอบนะชอบเป็นพระกิ่งแล้วก็ชอบเป็นพระกุ ก็สามารถโทรมาคุยกับเขาได้นะครับตามเบอร์โทรที่เขาแจ้งไว้นะครับ
ครับ
หรือจะมาชมได้ที่ร้านเขาก็ได้นะครับ ครับก็ติดตาม ทาง YouTube ช่อง Sornor Channel ก็จะมีเกี่ยวกับพระเครื่องและเครื่องรางของขลังของพระเกจินะครับหลากหลายนะครับให้ท่านผู้ชมได้ชมและศึกษานะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆในช่อง YouTube ช่อง Sornor Channel ก็ขอขอบคุณทางร้านเหน่งแอนเน็กด้วยนะครับที่นำวัตถุมงคลมาให้ชมและศึกษานะครับ
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีขอบคุณครับ